ค่ะสำหรับเนื้อหาใน part นี้นะคะ จะเป็นเรื่องเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับนะคะหน้านี้เราก็จะมาเริ่มกันที่อธิบายปฏิยานุพันธ์นะคะ หรือว่า anti derivative นะคะ คือเราจะเรียกฟังก์ชัน f ใหญ่นะคะว่าเป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กบนช่วง i ใด ๆ ถ้าเกิดว่า derivative หรือว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ยเท่ากับฟังก์ชัน f เล็กนะคะสำหรับทุกๆค่า x ใด ๆ ที่อยู่บนช่วง i นั่นเองค่ะ โดยที่อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกศรที่ชี้ให้เห็นนะคะว่าการที่มันเปลี่ยนโดยอนุพันธ์เนาะคือถ้าเรา f ใหญ่มีฟังก์ชัน f ใหญ่นะคะ diff หนึ่งครั้งเนาะ diff หนึ่งครั้ง เราก็จะได้เป็นฟังก์ชัน f เล็กแบบนี้ค่ะ ฟังก์ชัน f ใหญ่ diff หนึ่งครั้งเนาะก็ได้เป็นฟังก์ชัน f เล็กนะคะ เมื่อฟังก์ชัน f เล็ก diff หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นฟังก์ชัน f เล็กอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กเนาะอันดับที่1นะคะนั่นเองแบบนี้นะคะ ปัญหาคือว่าอะไรเอ่ยปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ f เล็กแล้ว เราจะหา f ใหญ่ได้อย่างไรนะคะ ถูกไหมเอ่ย อันนี้คือปัญหาที่เรามีอยู่นะคะ ปัญหาคือถ้าเราเนี่ยรู้ f เล็กนะคะก่อน แล้วเราจะหานะคะฟังก์ชัน f ใหญ่ได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน f เล็กเนี่ยค่ะเป็น โอ้ขออภัยเนาะ x กำลังสองนะคะ diff x กำลังสองได้เลย diff x กำลังสองได้ 2x ถูกไหมคะ อันนี้ไม่มีปัญหาเราได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าแล้ว diff อะไรถึงได้ x กำลังสองล่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราเป็นไงคะ ไม่รู้ถูกไหมเนาะ ไม่รู้อะอะไรสักอย่างหนึ่งต้อง diff อะไรอะถึงได้ x กำลังสองถูกไหมคะ หมายถึงว่าเราก็ต้องลองมั่วเนาะ หมายถึงว่าจะ diff x แล้วให้ได้ x กำลังสองก็ต้องเป็น x กำลังสามอะไรสักอย่างถูกไหมนะคะ เพราะว่า diff x กำลังสองก็ได้เลย3 x กำลังสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า diff x กำลังสามได้3 x กำลังสองแปลว่าอะไรเอ่ยเราก็ต้องเอา1ส่วน3ไปหารถูกไหมลูก ขอโทษเอา1ส่วน3ไปคูณนะคะ หรือว่าเอา3ไปหารเนาะนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง2ถูกไหมเอ่ย1ส่วน3นะคะ เมื่อเราดิฟ x กำลัง3ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2นะคะ ก็3ตัด3ก็จะได้เป็น x กำลัง2นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องปฏิยานุพันธ์ให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ จากการดูตัวอย่างนั่นเองนะคะ ตัวอย่างแรกก็เป็นการดิฟ x กำลัง3นะคะ ซึ่งพวกเราก็จำได้อยู่แล้วเนาะว่าดิฟ x กำลัง3ก็จะได้ เท่าไหร่เอ่ย 3x กำลัง2ถูกไหมคะอันนี้ก็ไม่ยากเนาะ ดังนั้นเราจะได้เป็นฟังก์ชัน f ใหญ่นะคะ คือ x กำลัง3เป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กคือ 3x กำลัง2นั่นเองค่ะนะคะ บน จำนวนจริง r นะคะ และอันต่อไปนะคะ เมื่อเราดิฟ x ขอโทษค่ะ ดิฟ cos x เนาะ เราได้อะไรเอ่ย ดิฟ cos ได้ลบ sin ก็เป็นลบ sin x นะคะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f ใหญ่ก็คือเป็น cos x นะคะ เป็นปริยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กนั่นก็คือเป็น ลบ sin x นั่นเองค่ะ บนจำนวนจริง r เช่นกันนะคะ ต่อไปคือ diff e กำลัง x บวก e diff e กำลัง x อันนี้เราก็แยกกันถูกไหม เพราะมันมีเครื่องหมายบวกคั่นกลางอยู่ ถ้าเรายังจำได้จากในแคลคูลัส1นะคะ diff e กำลัง x ได้อะไรเอ่ย ได้ e กำลัง x นะคะ บวกด้วย e e นี่คือค่าอะไรเอ่ย ค่า เป็นค่าคงที่ ถูกไหม นะคะ มันเท่ากับ 2.7 อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเนาะ ก็ดิฟค่าคงที่ได้เลย ได้ 0 นะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ e กำลัง x นั่นเองนะคะ ฟังก์ชัน f ใหญ่ก็คือ e กำลัง x บวกด้วย e นั่นเองค่ะ จะเป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กนั่นคือ e กำลัง x ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็เป็น e กำลัง x บวก 1 จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นี้เนาะ ก็ดิฟ e กำลัง x ก็ได้เป็น e กำลัง x นะคะ บวก 1 1 ก็เป็นค่าอะไรเอ่ย ค่าคงที่อีกแล้วนะคะ ค่าคงที่ ดิฟ 1 ก็เลยได้ 0 นะคะ รวมกันก็ได้เป็น e กำลัง x นะคะ ฟังก์ชัน f ใหญ่ก็เป็น e กำลัง x บวก 1 นะคะ จะเป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็ก นั่นก็คือ e กำลัง x นะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามัน เหมือนกัน เนาะ โอเคค่ะ ถ้าฟังก์ชัน f ใหญ่นะคะเป็นปริยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กใด บนช่วง i และ c เป็นค่าคงตัวใดๆแล้วนะคะ การที่เรา diff เนาะหรือว่าหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ใหญ่ x เนี่ยบวกด้วย c ก็คือค่าคงที่เนาะจะมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน f ใหญ่ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ใหญ่ x เนาะบวกด้วย 0 นั่นก็คือเท่ากับ f เล็กนั่นเองสำหรับทุกค่า x บนช่วง i ใดๆนะคะ แล้วเราเนี่ยจะเรียกนะคะ fx f ใหญ่ x นะบวก c เป็นปริยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กบนช่วง i ด้วยนะคะ โดยที่เรียกฟังก์ชันเนี้ย f เล็กขอโทษนะ f ใหญ่นะคะ f ใหญ่บวก c f ใหญ่บวก c นี้ ขออภัยค่ะ นี่เนาะ f ใหญ่บวก c นี้นะคะว่าเป็นปริยานุพันธ์ทั่วไป หรือว่า general antiderivative นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าปริพันธ์ไม่จำกัดเขต จริงๆ อันนี้เราจะคุ้นหูมากกว่าเนาะ เราจะใช้กันค่อนข้างเยอะคือปริพันธ์ไม่จำกัดเขตนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น indefinite integral นะคะของฟังก์ชัน f เล็กบนช่วง i และเขียนแทนด้วย ตรงนี้เลย อันนี้จะ สำคัญ คือ integral เนาะ ไอตัวนี้คือ integral หรือว่าถ้า นี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือ integral นะคะ เนี่ย เนาะ integral หรือมันคือถั่วงอกถูกไหมนะคะ <laughs> ที่เราเคยเรียนไปนะ integral ของฟังก์ชัน f เล็กนะคะ dx จะเท่ากับ ฟังก์ชัน f ใหญ่ x นะคะบวกด้วย c หรือค่าคงที่หรือค่าคงตัวเข้าไปนั่นเองค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่หน้านี้นะคะ เราก็จะพบว่าเมื่อเรานะคะต้องการ diff x กำลังสองบวก x เราจะได้ว่าเท่ากับ 2x บวกด้วย 1 ถูกไหมคะ ดังนั้นหมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความว่าถ้าเรา อินทิเกรตนะ 2x บวก 1 นะคะ dx เราจะได้ x กำลังสองบวก x และบวก c เข้าไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือเรียกว่าเป็น ปริพันธ์แบบไม่จำกัดเขตเนาะ เมื่อ เราเขียนนะคะคำตอบของปริพันธ์ไม่จำกัดเขตเนี่ยทุกครั้งเราจะต้องบวกค่าคงที่หรือว่า c ตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยเสมอนะคะ อันนี้คือวิธีการในการที่เราจะเขียนคำตอบของ การหา derivative ขออภัย การหา integrate นะคะ อันดับต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 คือการ diff e ยกกำลัง 3x นะคะ เราจะได้อะไร ถ้าเรายังจำได้เนาะ เป็นลักษณะของ diff chain rule นะ ก็คือ diff นอก diff ในนั่นเอง อ่ะ diff e กำลัง 3x เราก็จะได้ e กำลัง 3x และเราก็ diff e กำลัง diff 3x ด้วยอีกหนึ่งทีถูกไหมคะ คูณด้วย diff 3x เนาะ เทียบกับ x เนาะ ก็จะได้เป็น e กำลัง 3x คูณด้วย 3 หรือเท่ากับ 3 คูณด้วย e กำลัง 3x นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าถ้า integrate นะคะ 3e กำลัง 3x dx หรือว่าเทียบกับ x เนาะ ก็จะเท่ากับ e กำลัง 3x บวกด้วย c นั่นคือค่าคงที่ใดๆนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ diff sin 2x บ้างล่ะ diff sin ได้ cos 2x เหมือนเดิมใช่ไหม และก็อย่าลืมที่จะ diff ในได้ด้วยนะคะ ก็คือ diff 2x เนาะ ได้เป็น 2 คูณกับ cos 2x ถูกไหมนะคะ เพราะว่า diff 2x ได้ 2 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าเรา integrate 2 cos 2x แล้วนะคะ dx จะได้เท่ากับ sin 2x บวก c นั่นเองค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 เนาะ ถ้าเรา diff นะคะ ln หรือว่า log ธรรมชาตินะคะ ฐานธรรมชาติของ absolute x เราจะได้ว่าเท่ากับ 1 ส่วน x ถูกไหมคะอันนี้ทุกคนน่าจะยังจำกันได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าเรา integrate 1 ส่วน x dx เราจะได้คำตอบคือ log ln x นะคะ ln absolute x นะบวก c นั่นเอง ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูสมบัติที่สำคัญนะของ integrate กันนะคะนะข้อ 1 เลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชัน fx นะบวก gx อยู่นะคะ เราต้องการ integrate เนาะเทียบกับ x เนี่ย เราจะได้ว่านะคะ มันจะเท่ากับนะคะ บวกหรือลบก็ได้เนาะ มันจะเท่ากับการที่เราเนี่ย integrate ตัวใดตัวหนึ่งแยกกันนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาบวกกันนะก็คือผลบวกของ integral 2 fx และ gx เนี่ย จะเท่ากับ integral ของผลบวก ผลบวกของ integral เท่ากับ integral ของผลบวกนั่นเองนะคะมันก็จะช่วยเราในการที่เวลาเราหาฟังก์ชันที่มันบวกกันหลาย ๆ อันเนี่ยเนาะ ก็จะง่ายขึ้นเพราะว่า integrate ทีละตัว แล้วก็ค่อยเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ ข้อ 2 ล่ะ ก็คือถ้าเรามีค่า k ที่เป็นค่าคงที่ใดๆนะคะ คูณอยู่กับฟังก์ชัน f(x) แล้วนะ ค่าคงที่นั้นสามารถที่จะดึงออกมานอกอินทิกรัลได้เลย โดยที่ ไม่จำเป็นต้องเอาไปคูณก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยอินทิเกรต มันก็จะทำให้การอินทิเกรตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสมบัตินะคะที่สำคัญเลยเนาะ อันต่อไปนะคะเป็นทฤษฎีบทมูลฐานของแคลคูลัส เมื่อเรากำหนดให้ฟังก์ชัน f ใหญ่นะคะเป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กเนาะ นะคะ นั่นคืออะไรเอ่ย หรือถ้าเราเขียนง่ายๆก็คือ f ใหญ่เนี่ย ดิฟ1ครั้งจะเท่ากับฟังก์ชัน f เล็กนั่นเองนะคะ บนช่วง i เราก็จะได้ว่านะคะ ถ้าเราหาปริพันธ์แบบจำกัดเขตเนี่ย อันนี้มากลับมาแล้วเนาะ จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วแหละในแคลคูลัส1นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนละกันนะคะ อันนี้เป็นปริพันธ์แบบจำกัดเขตเนาะ เขตก็คือช่วงตั้งแต่ a ถึง b นะคะ นั่นเองเนาะ เราก็จะได้ แบบนี้นะคะว่า ถ้าเป็นปริพันธ์จำกัดเขตเนาะ ช่วง a ถึง b แล้ว นะคะ เราจะคำนวณด้วย ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือวิธีการเขียนเนาะ ถ้าเราคุ้นๆพอจะจำได้อยู่นะคะ ก็จะเขียนเป็นฟังก์ชัน f ใหญ่เนาะ แล้วก็มีเส้นลาก1เส้นนะคะ เลขน้อยเนาะ <laughs> เอาไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ ขอบเขตล่างเนี่ยก็จะอยู่เป็น a อยู่ข้างล่างนะคะ และอันบนก็คือเป็นเลขที่มากกว่าเนาะ ก็อยู่ข้างบนนะคะ ก็เป็น f ใหญ่ b ลบด้วย f ใหญ่นะคะ ฟังก์ชัน f ใหญ่ a นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูตัวอย่างเนาะ อย่างที่บอกเนาะ ทบทวนการอินทิเกรตกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ สำหรับสูตรเนาะ ในการอินทิเกรตทั่วๆไปเนี่ย เราก็ พอจะจำกันได้อยู่บ้างนะคะ ถือว่าทบทวนกันอีกรอบแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการอินทิเกรตเนาะ x กำลัง n ใดๆนะคะ เทียบกับ dx นะคะ เราก็จะได้ว่ามันคือ x ยกกำลัง n บวกอะไรเอ่ย บวก 1 ใช่ไหม หารด้วย n บวก 1 และบวกด้วย c ที่เป็นค่าคงที่นั่นเองนะคะ อันนี้คืออยู่ในรูปปริพันธ์ไม่จำกัดเขตถูกไหมนะคะทีนี้เราก็มา หาคำตอบของข้อนี้กันนะคะ อินทิเกรต ในช่วง 0 ถึง 1 เนาะของ x กำลัง 3 บวก 2x กำลัง 2 บวก 4x ลบ 1 นะคะ แล้วก็ dx นั่นเองแบบนี้นะคะ เราก็ได้อะไรเอ่ย ได้เป็น x กำลัง4ใช่ไหมบวก1นะจาก x กำลัง3ไป x กำลัง4หารด้วย4นะคะบวกด้วย 2x กำลัง3หารด้วย3บวกด้วย 4x กำลัง2หารด้วย2และบวก1ก็เพิ่มไปกำลัง1ก็เป็น x ถูกไหมคะ เดี๋ยวนะจะขออภัยอันนี้เป็นลบนะคะ อันนี้เป็นลบ ลบนะคะ จากลบ1ก็เพิ่มกำลังไปอีก1ก็เป็นลบ เป็น x นะคะกำลัง1หารด้วย1ก็ไม่ต้องหารเนาะได้1นะคะ เราก็ต้องบวก c ไหมก็ไม่ต้องนะคะคำตอบคือไม่ต้องเพราะว่ารอบนี้เป็นปริพันธ์แบบจำกัดเขตใช่ไหมคะเราก็ลากเลยเป็น0อยู่ข้างล่าง1อยู่ข้างบนแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทำการใส่เลขลงไปถูกไหมคะ ก็เป็น1กำลัง4ส่วน4บวก2คูณ1กำลัง3ส่วน3บวก4คูณ1กำลัง2ส่วน2ลบ1ลบ0เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า0กำลัง4ก็ได้0เนาะแล้วก็0กำลัง3ก็ได้0เนาะข้างหลังคือ0หมดเลยนะคะก็จะได้คิดง่ายนิดนึงก็เป็น1เกิน4บวก2ส่วน3บวก2เนาะอันนี้ตัดไปนะคะลบ1ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ก็ได้เป็น12นะคะ3บวก8ถูกไหมนะคะบวกอีก1นะคะก็ได้เป็น11ส่วน12นะคะ1เติมไปข้างหน้าได้เลยเนาะก็เป็นแบบนี้